เรื่องเล่าจากอาโป
ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ
เขามาขอส่วนบุญ ลูกน้องที่ไว้ใจได้ไม่คดโกงเจ้านาย ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่ช้าไม่นาน ผลดีย่อมตอบสนองตามสมควร เช่นที่นายบุญปลูกได้เข้าไปอยู่ในบ้านไม้สองชั้นบนเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวา ย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ถึงแม้ซอยทางเข้าบ้านจะลึกและทุรกันดาร แต่ก็อยู่ฟรีไม่เสียค่าเช่าและค่าน้ำค่าไฟ เพราะเป็นบ้านของเจ้านายซึ่งกรุณาให้ความอนุเคราะห์เขา นายบุญปลูกมีรถมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่าเป็นพาหนะ ความกันดารและลึกของซอยแห่งนั้น จึงไม่มีปัญหา อุปสรรคอย่างเดียวที่เขากังวลคือ ความเปลี่ยว เพราะอยู่อำเภอบางบัวทองก็จริงแต่เป็นส่วนชายแดน ไกลจากย่านความเจริญลิบโลก ปากซอยเป็นป่าละเมาะไปยันท้ายซอยซึ่งตัน มีคลองขั้นอยู่ ยกเว้นช่วงต้นซอย มีบ้านผู้คนไม่กี่หลังคาเรือนแล้ว ที่เหลือจะเปลี่ยวไปตลอดยันถึงบ้านนายบุญปลูก กับบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งอยู่ถัดไปราวสองช่วงเสาไฟฟ้า เขาเคยขี่มอเตอร์ไซค์สำรวจสภาพซอย พบว่าบ้านตึกชั้นเดียวหลังนั้นปิดประตูหน้าต่างเงียบเชียบ เดาว่าเป็นบ้านร้าง ไม่มีใครพักอาศัย ยามพลบค่ำบ้านที่เจ้านายให้อยู่ฟรีจึงเปลี่ยวเหลือใจ นายบุญปลูกจ้างรถขนของทั้งหมดเข้าไปไว้ในบ้าน จัดบ้านจนเข้ารูปเข้ารอย ทว่ายังไม่กล้าอพยพลูกเมียมาอยู่ด้วย ไอเดียของเขาคือ ขอพำนักเพียงคนเดียวไปพลางๆก่อน ถ้าพบว่าเปลี่ยวก็เปลี่ยวไป ด้านความปลอดภัยวางใจได้ ถึงตอนนั้นเขาค่อยไปรับลูกเมียจากบ้านแม่ยายมาอยู่ร่วมกัน สองวันแรกทุกอย่างราบรื่น ใครชอบความสงบสงัดถือว่าบ้านในซอยลึกหลังนี้น่าอยู่ที่สุด เพราะไม่เคยมียวดยานพาหนะใดๆวิ่งผ่านไปมา หมาหรือแมวไม่ปรากฏให้เห็น สำหรับคนมีหนึ่งเดียวคือตัวนายบุญปลูกเอง แต่ก็มีทีวีเปิดดูแก้เหงา มีเบียร์ราคาถูกๆดื่มก่อนนอน เท่านี้โลกทั้งใบก็เป็นของนายบุญปลูก โลกของคนกระเป๋าแห้งที่ไม่ต้องเสียค่าเช่าบ้าน อะไรจะวิเศษไปกว่านี้อีก ตอนโพล้เพล้ตะวันใกล้ตกดินของวันที่สาม นายบุญปลูกเพิ่งควบมอเตอร์ไซค์กลับจากทำงานถึงประตูรั้วบ้าน มีหญิงแก่ร่างผอมแห้ง ยืนรีรออยู่ตรงป่าละเมาะฝั่งตรงข้ามกับบ้านของเขา นายบุญปลูกจอดรถลงไปไขกุญแจประตูรั้ว หญิงแก่ผู้แต่งกายแบบชาวบ้าน นุ่งผ้าถุงกับเสื้อคอกระเช้าเอ่ยทักขึ้นเบาๆอย่างเกรงใจ
คุณคะ ทานโทษเถอะค่ะ ป้าขอคุยอะไรด้วยสักประเดี๋ยวได้ไหมคะ
นายบุญปลูกนิสัยอารีอารอบ มือที่กำลังไขกุญแจหยุดชะงักหันไปทางหญิงแก่โดยเร็ว
ได้ครับ มีอะไรให้ผมรับใช้หรือครับ
คุณเป็นคนดีอย่างที่ป้านึกไว้จริงๆด้วย
เขาหัวเราะเบาๆขณะยกมือไหว้หญิงแก่ในฐานะที่นางอาวุโสกว่า
โอ้โห คุณป้า ชมผมเกินไปแล้วครับ แต่ยังไงผมก็ต้องขอบคุณคุณป้าครับ
คนหนุ่มกับที่อยู่ไหม ไม่แคล้วเลี้ยงฉลองดื่มเหล้าเอะอะกันสนั่นซอย แต่คุณไม่เหมือนกับคนหนุ่มพวกนั้น
คำชมไม่เคยทำให้ผู้ฟังเอามือปิดหู นายบุญปลูกมีทัศนคติต่อหญิงแก่ในแง่บวกทันตาเห็น
บอกเรื่องที่อยากจะพูดเถอะครับ ถือเสียว่าผมเป็นลูกเป็นหลานคนหนึ่งแล้วกัน
หญิงแก่ร่างผอมแห้ง ซึ่งยืนหลบอยู่ใต้ร่มมะเดื่อถอนใจเบาๆก่อนจะเอ่ยขึ้น
ป้าถูกรังแกนะ
ฮะ มีใครทำร้ายป้างั้นหรือครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว ไงเป็นงั้นแหละครับ
แต่ถึงไม่รู้ก็พอจะเดาได้ว่าใครเป็นคนรังแก คุณอยากจะฟังเรื่องของป้าไหมล่ะ
ได้สิครับป้า
นายบุญปลูกขานรับการขอร้องอย่างแข็งขัน ทั้งที่ยังไม่รู้ว่า จะช่วยหญิงแก่แบบไหน ในเมื่อเขาเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง แถมเพิ่งโยกย้ายมาอยู่ใหม่ในซอยเปลี่ยวแห่งนี้ หญิงแก่ยังคงยืนหลบแสงแดดสุดท้ายก่อนตะวันจะชิงพลบอยู่ใต้ร่มมะเดื่อ ขณะเริ่มสาธยายความเป็นมาของตัวเอง
คุณอาจไม่เชื่อถ้าป้าบอกคุณว่า ซอยนี้เกือบทั้งซอยเป็นที่ดินของป้าทั้งสิ้น ยกเว้นที่ที่มีคนซื้อต่อเอาไปปลูกบ้านไม่กี่หลัง นอกนั้นแล้วก็คือที่ดินของป้าเอง
อ๋อเหรอครับ
หลายปีก่อนนี้ ป้าได้ชื่อว่าเป็นเศรษฐีใหม่ ผัวที่ตายทิ้งมรดกไว้ให้หลายล้านบาท ที่ดินในซอยนี้อีกเกือบทั้งซอย เดิมทีซอยนี้ก็ไม่รกร้างเพราะผัวของป้าเขาเจียดที่ดินแบ่งให้คนจนเช่าปลูกบ้านอยู่อาศัยนะ
อ๋อครับ
เผอิญผัวที่ตายไปเขาเลี้ยงดูป้าเหมือนนกน้อยในกรงทอง งานหนักไม่ต้องเอางานเบาก็ไม่ต้องสู้ ตกลงป้าจึงไม่เคยทำงานอะไรสักอย่าง แต่เงินทองมีใช้สอยไม่ขาดมือ กระทั่งสามีถึงแก่กรรมไปโดยไม่มีลูกด้วยกัน ผู้คนในบ้านป้าล้วนแต่ญาติพี่น้องของป้าทั้งนั้น คุณคงรู้ว่าเงินเยอะขนาดไหนก็ต้องมีวันหมดไป ถ้าเอาแต่ใช้โดยไม่รู้จักหาให้งอกเงยขึ้นมา
ใช่ครับป้า
นายบุญปลูกใจเย็นเคารพและให้เกียรติคนแก่ แต่นึกไม่ออกว่า หญิงชราคนนี้ มาเท้าความเรื่องไม่เป็นเรื่องให้เขาฟังทำไม เพื่อเอิญเขาเป็นฝ่ายบอกแกว่าอยากพูดอะไรให้พูดได้เต็มที่ นายบุญปลูกจึงต้องฟังเรื่องของแกต่อไปอีก
ลำพังเงินค่าเช่าที่ดินรายปีตามสัญญาที่ผัวของป้าเขากรุณาแก่คนจนตาดำๆไม่ช่วยให้เงินทองไหลเข้าบ้านป้าสักกี่มากน้อย ฉะนั้นป้าจึงต้องหารายได้เพิ่มด้วยการออกเงินกู้นะ
อ๋อ อย่างนั้นก็ดีสิครับ
คนที่มากู้ก็คือพวกเช่าที่ดินปลูกบ้านนั่นแหละ วิธีอันสุขุมรอบขอบของป้าที่วางแผนไว้ คือใครกู้เงินต้องเขียนสัญญาเอาบ้านค้ำประกัน ดอกเบี้ยป้าก็คิดพอท้วมๆร้อยละสิบเท่านั้น แค่นี้ป้าก็มีดอกเบี้ยมาใช้สอยสบายๆ
นี่หรือคือเรื่องที่ป้าบอกว่ามีอะไรจะให้ผมช่วย
อ๋อ เรื่องมันเกี่ยวเนื่องถึงกันล่ะคุณคะ ทนฟังต่อไปอีกนิดเถอะค่ะ
โอเคครับ ได้ครับป้า
ที่แรกป้าก็พอใจกับรายได้ไหม จนกระทั่งถึงยุคที่มีการปั่นราคาที่ดิน จนแพงไปทั่วประเทศ ที่ดินในซอยของป้า จากราคาไร่ละไม่เท่าไร กลายเป็นไร่ละหนึ่งล้านเศษ แต่การจะขายที่ดินเราต้องไม่มีปัญหา ซึ่งในแก่บ้านสลัมอันยากต่อการขับไล่ ด้วยความละโมบอยากขายที่ทั้งซอยเพื่อความเป็นเศรษฐีใหญ่ป้าจึงทำใจให้โหดเหี้ยม
โหดเหี้ยมยังไงหรือครับ
แต่ขอเรียกความโหดนั้นว่า โหดบริสุทธิ์ก็แล้วกันนะคะ เพราะที่ก็ที่ของป้าเงินกู้ก็เงินของป้า ฉะนั้นเมื่อลูกหนี้รายใด ติดค้างทั้งต้นและดอกผิดไปจากสัญญาที่เขียนกันไว้ป้าจะยึดบ้านทันที ลูกหนี้ไร้ที่อยู่ก็ถือว่าเป็นกรรมของเขาเอง เขาเป็นฝ่ายผิดสัญญาจะมาตำหนิป้าว่าใจร้ายไม่ได้ ป้าโหดบริสุทธิ์แบบที่ว่านี้พักเดียว บ้านสลัมเกือบร้อยหลังคาเรือนแทบจะหายวับไปในไม่กี่ปี เหลือแค่สองสามหลังก็ใกล้จะถูกยึด เพื่อรื้อบ้านเอาไปขายให้ร้านรับซื้อไม้เก่าอยู่รอมรอ วันแห่งความเป็นเศรษฐีใหญ่จวนจะมาถึงป้าในไม่ช้าแล้ว
อย่างนั้นก็ดีสิครับ
อย่าเพิ่งรำคาญป้านะครับคุณ เรื่องของป้าใกล้จะกระจ่างถึงตอนที่ถูกรังแกแล้วล่ะค่ะ
ครับเล่าต่อเลยครับ
ก็เย็นวันหนึ่ง ชายยากจนคนหนึ่งถึงกำหนดต้องถูกยึดบ้าน เขาแวะมากราบกรานวิงวอนขอยืดเวลา เนื่องจากเมียของเขากำลังป่วยหนัก ต้องการบ้านเอาไว้พำนักพักรักษาตัว แต่ป้าเห็นว่าถ้าขืนยินยอม จะเป็นตัวอย่างให้บ้านหลังอื่นเอาเยี่ยงอย่าง ป้าจึงทำใจแข็ง บอกว่าแกไม่เอาใจใส่กับสัญญาที่เขียนไว้ด้วยมือแกเอง แกจะหาข้ออ้างอะไรมาพูดก็ฟังไม่ขึ้น เมียป่วยก็อพยพไปอาศัยบ้านญาติพี่น้องพักรักษาตัวเถอะ ชายยากจนคนนั้นเดินน้ำตาคลอกลับไป ป้าเองไม่นึกเวทนาใดๆทั้งสิ้น คิดง่ายๆว่าเราไม่ได้โกงใคร ทุกอย่างเมื่อสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วมันก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย นายคนนั้น คงเอาเรื่องที่ป้าปฏิเสธไปเล่าให้เมียที่ป่วยหนักฟัง เมียจึงอาการทรุดลงถึงขั้นตรีทูต แล้วเสียชีวิตไปในคืนเดียวกันนั้นเอง สองวันต่อมาชายยากจนต้องวิ่งวุ่นไปหมด เรื่องเอาศพเมียไปฝากไว้ที่วัด พระสงฆ์องค์เจ้าท่านเมตตาสงสารจึงอนุเคราะห์ บริจาคโลงและสวดศพให้ ขณะเดียวกันก็ต้องขนข้าวของออกจากบ้านที่ถูกป่ายึด เอาไปฝากไว้กับบ้านพักพวกกัน กำจัดพ่อม่ายเมียตายเสร็จสรรพ ป้าก็ขจัดพวกหาเช้ากินค่ำชุดสุดท้ายไปจนสิ้น เหลือที่ดินว่างๆขายได้สะดวก ป้าเริ่มฝันถึงบ้านหรูๆริมทะเลสักหลัง เพราะอยู่ในที่ห่างไกลความเจริญมานานเต็มกลืนแล้ว
ทนฟังถึงช่วงนี้ นายบุญปลูกเริ่มมองหญิงแก่ในแง่ลบ เรื่องที่แกอุตส่าห์สาธยายให้ฟังล้วนแต่เป็นเรื่องของคนใจดำอำมหิต ประกอบกับผืนฟ้าเริ่มสลัวลางใกล้จะมืดเต็มที นายบุญปลูกซึ่งยืนฟังอยู่กลางถนนซอยเปลี่ยว จึงเอ่ยขึ้นกับยายแก่ผู้ยืนสาธยายอยู่ใต้ร่มมะเดื่อมาตั้งแต่แรก
เท่าที่ป้าเล่ามาทั้งหมด บอกตรงๆนะป้านะ ป้านั่นแหละที่รังแกคนอื่น ไม่ใช่ถูกใครรังแกหรอกครับ
หญิงแก่ผอมแห้งหัวเราะเบาๆอย่างเศร้าสลดเอ่ยเสียงอ่อนระโหย
อย่าเพิ่งใจร้อนสิคะ เรื่องของป้าจนจะถึงตอนที่ถูกรังแกแล้วล่ะค่ะ
ครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ป้ารีบเล่าให้จบๆเถอะครับ
ร่างผอมแห้งใส่ผ้าถุงกับเสื้อคอกระเช้าผงกศีรษะ จนเห็นผมหงอกขาวไหวไปมาในความสลัวลางใต้ร่มมะเดื่อ
ได้ป้าจะรีบเล่า หลังจากป้าขจัดอุปสรรคขวากหนามอันจะทำให้ขายที่ดินยากไปจนสิ้น คืนหนึ่งหมาได้เห่าขโมงชงเชง เป็นหมาสามตัวในบ้านป้าแน่นอน เพราะหมาข้างถนนก็อยู่ไม่ไหว ในเมื่อคนในซอยโยกย้ายไปจนหมด ตอนนั้นป้ากับญาติญาติอีกสี่ห้าคน ยังนั่งดูทีวีอยู่ในบ้าน จากนั้นมีเสียงคนร้องเรียกชื่อป้าขึ้นดังๆ เสียงคุ้นๆหูแต่จำไม่ถนัดว่าเสียงใคร เดาส่งเดชว่าอาจเป็นพวกที่เคยมาติดต่อเขาซื้อที่ ซึ่งมีด้วยกันหลายพวกหลายกลุ่ม ป้าจึงไหว้วานญาติคนหนึ่งไปเปิดประตูรั้ว หายเงียบออกจากตัวเรือนแค่ประเดี๋ยวเดียว จู่ๆมีเสียงปืนดังขึ้นสนั่นหวั่นไหวแว่วมาจากหน้าบ้าน ทำเอาป้ากับญาติที่เหลือตกตะลึงและตกใจไปตามๆกัน ต่างคนต่างรีบฟุบหลบวิถีกระสุนลงกับพื้นบ้าน
เฮ้ย หมอนั่นมันก็ทำเกินไปนะครับป้า
ชะตากรรมของหญิงแก่ช่วยให้นายบุญปลูกใจเย็นลงอีกครั้ง เพราะการรังแกคนแก่ซึ่งเป็นเพศอ่อนแอนับว่าบัดซบสุดๆเลวทรามต่ำช้ากว่าการที่ป้ายึดที่ดินคืนหลายเท่า หญิงแก่หยุดถอนหายใจเฮือกใหญ่ ก่อนจะสาธยายเรื่องของตนต่อไป
เสียงปืนสงบลงครู่หนึ่ง ก็มีเสียงฝีเท้าเดินตรงมายังตัวบ้าน ญาติผู้หญิงที่เหลือเข้าใจว่าเป็นญาติผู้ชายซึ่งเข้าไปที่ประตูรั้ว ชวนกันผุดลุกขึ้นเพื่อไถ่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ที่ไหนได้ล่ะคะคุณ คนที่มาโผล่หน้าประตูเรือนเป็นผู้ชายก็จริง ทว่ารูปร่างสูงทะมึนสวมชุดดำๆ บนหัวสวมหมวกไหมพรมดึงลงมาปิดหน้าเปิดแต่ช่องดวงตา ในมือถือปืนพกกระบอกใหญ่สีดำมาเมื่อมติดมาด้วย พอเจอญาติป้าที่ด้าหน้าไปรับ ตามประสาเข้าใจผิดคิดว่าญาติผู้ชายย้อนกลับเข้าบ้าน มันไม่เอ่ยอะไรสักคำก็ยิงใส่เสียงดังเปรี้ยง ญาติวัยสี่สิบเศษคนนั้นหงายพลึงคาที่เพราะเจอกระสุนเต็มหน้าอก
โอ้โห มันโหดขนาดนั้นเลยหรือป้า
ใช่ ภาพหวาดเสียวที่เห็นคาตาทำเอาทุกคนที่เหลือตัวแข็งทื่อตกใจกลัวจนกระดิกไม่ได้ ทว่ามันใจร้ายใจทมิฬหินชาติเหลือเกิน ค่อยๆเดินไปยิงทีละคนและยิงแม่นมากหนึ่งนัดต่อหนึ่งศพ ยิงห้านัด ญาติทั้งหมดของป้าก็ตายคาบ้านไม่มีเหลือ
อ่าแต่ป้าโชคดีหนีรอดมาได้ใช่ไหมครับ
หญิงชราวัยเจ็ดสิบหัวเราะเศร้าสลด ค่อยๆก้าวออกจากเงามืดของร่มมะเดื่อ ขณะนั้นบริเวณถนนซอยสภาพอากาศขมุกขมัว จนมองอะไรไม่ชัดแล้วเช่นกัน แต่ก็ยังพอจะแลเห็นได้ว่าที่อกเสื้อของหญิงแก่มีสีแดงอยู่แถบหนึ่ง ลักษณะชุ่มโชกเหมือนเอาน้ำหวานสีแดงราดใส่มาหยกๆ
ถ้าโชคนี้จะเรียกว่าป้าถูกรังแกหรือครับคุณ คืนนั้นไม่ว่าใครก็โชคร้ายทั่วหน้า เพราะไอ้หมอนั่นมันตั้งใจเดินทางมาฆ่าล้างครอบครัว ป้านอนเคเกอยู่กับพื้นห้องเพราะกลัวจนสิ้นแรงแม้แต่จะนั่ง มันค่อยๆย่องเข้ามายืนค้ำหัวแล้วจ่อปากกระบอกปืนตรงมายังอกป้า
เฮ้ยแล้วยังไงต่อครับป้า
นายบุญปลูกถามเร็วปลือเริ่มรู้สึกไม่ชอบมาพากลกับเรื่องที่หญิงแก่เล่า รวมทั้งสังหรณ์อัปมงคลจนบอกไม่ถูกเกี่ยวกับตัวหญิงแก่ หญิงชราถอนใจเฮือกใหญ่ ยกมือชี้ที่อกเสื้อซีกซ้ายที่ชุ่มไปด้วยน้ำสีแดงเถือก
ไอ้ผู้ชายสวมหมวกไหมพรมเอ่ยขึ้นเป็นคำแรงว่า เสียดายที่กูมีกระสุนเหลือแค่นัดเดียว ไม่งั้นละก็อีแก่เอ๋ยกูจะค่อยๆยิงมึงทีละนัดเอาตั้งแต่ขาสองข้างแขนสองข้างลำตัว แล้วสรุปสุดท้ายด้วยการระเบิดหัวของมึงให้กระจุย แต่ในเมื่อเหลือกระสุนนัดเดียวถือว่ามึงโชคดีที่ไม่ต้องตายแบบทรมาน
ฮ่าจริงๆเหรอครับ
จริงค่ะดูที่อกเสื้อป้าสิครับ สิ่งที่เปียกจนโชกนี่นะไม่ใช่เลือดสดๆหรอกหรือ เลือดจากหัวใจที่โดนแรงอัดของลูกกระสุนจนแหลกยับ
กล่าวถึงตรงนี้ หญิงแก่ อุตส่าห์เลิกชายเสื้อคอกระเช้าขึ้นไปอยู่เหนือราวนม เผยให้เห็นสองเต้ายานระยะเหมือนลูกฟัก ที่ลูกฟักข้างซ้ายเป็นรูกวงโบ จากหน้าทะลุหลัง เลือดสดๆกำลังไหลปริ่มจากปากแผลตลอดเวลา ชัดเจนเหลือเกินว่า หญิงแก่ตายจากโลกนี้ไปแล้ว นายบุญปลูกเพิ่งรู้แน่นอนในเดี๋ยวนั้นว่าเขากำลังพูดคุยอยู่กับผี จึงตกใจจนขนลุกซ่าไปทั้งตัว อ้าปากเอ่ยเสียงตะกุกตะกัก
ป้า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 ตายแล้วจริงๆเหรอครับแล้วป้ามาหลอกผมทำไมโอ้โห
หญิงแก่ผู้เป็นปีศาจหัวเราะเสียงเศร้าสร้อยระห้อยระเหีย
อย่าเรียกว่าหลอกเลยครับคุณ เรียกว่าป้ามาขอส่วนบุญดีกว่า ตั้งแต่ป้าตายไปเกือบสิบปี ซอยนี้กลายเป็นซอยร้าง เพราะหาทายาทมารับมรดกไม่ได้ ป้าเองกับญาติญาติที่พวกจะขอซื้อที่ดินเขาเอาศพไปวัด ทว่าตายแล้วไม่มีใครทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เลย ทุกคนตายก่อนถึงกำหนดสิ้นอายุขัย หิวอยู่ในเมืองผีจนไส้จะขาดก็ไม่มีอะไรกิน เพราะไม่เคยทำบุญไว้ตอนเป็นมนุษย์ พวกป้าพิจารณาแล้วรู้ว่าคุณใจดีมีเมตตาสูง จึงสู้อุตสาห์มาปรากฏตัวเพื่อขอส่วนบุญนะ
นายบุญปลูกกลัวจนตัวชาดิก ยืนแข็งอยู่กลางถนนซอย หูได้ยินเสียงผีบอกรายชื่อผู้ตายคราวโน้นว่ามีใครบ้าง บอกจนครบแล้ว ผีสรุปเป็นประโยคสุดท้าย
บ้านที่คุณเข้ามาอยู่ แต่ก่อนแต่ไร มีคนเคยเข้ามาอาศัยหลายพวก ป้าเคยมาขอส่วนบุญก็ตกใจกลัวรีบอพยพหนี สำหรับคุณ ทำบุญให้ป้าแล้วจะอยู่เย็นเป็นสุข แค่ตักบาตรกับพระสงฆ์องค์เณรแล้วกรวดน้ำอุทิศบุญวันละหน พวกป้ารับบุญแล้วจะคุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุข ประกันว่าจะไม่มาแสดงร่างให้เห็นอีก คุณจะพาลูกเมียมาอาศัยอยู่ด้วย ก็ทำได้ทันที มีผีช่วยปกป้องดีกว่ามีตำรวจช่วยเฝ้าบ้านอีกนะคะคุณ
กล่าวจบปีศาจหญิงแก่ ก็เลือนหายไปจากตรงนั้นบนถนนซอยเปลี่ยว เหลือเพียงนายบุญปลูกคนเดียว ถึงแม้ผียืนยันว่าไม่ได้หลอกหลอน แต่การที่เขาต้องเจอผีซึ่งซึ่งหน้าเป็นเรื่องเหลือวิสัย ที่นายบุญปลูกจะทำใจให้กล้าหาญสำเร็จ เมื่อได้สติก็รีบหันกลับเดินจ้ำพรวดไปที่รั้วบ้านไขกุญแจเปิดประตูรั้วนำรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปข้างใน เสร็จสรรพก็รีบปิดประตูรั้วใส่กุญแจโดยด่วน เดินเหมือนตัวจะปลิวไปเปิดประตูเรือนไม้สองชั้น ผลุบเข้าห้องโถงชั้นล่าง เปิดไฟห้องโถงจนสว่างจ้าแล้วนั่นแหละ ใจคอค่อยกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว ครั้นนั่งตรองที่ชุดรับแขกครู่ใหญ่ เชื่อว่าผีมีจริง แต่ผีมาเพราะต้องการความช่วยเหลือ เขาตกใจจนเกินการคงไม่เหมาะ เพราะอย่างไรเสียก็ต้องอาศัยอยู่ที่นี่อีกนาน เมื่อผีรับประกันว่าจะช่วยดูแลและไม่ปรากฏโฉม ก็ไม่มีเหตุผลอันใดที่เขาจะต้องประหวั่นอีก ปกตินายบุญปลูกตักบาตรทำบุญ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลแก่บุพการีและเจ้ากรรมนายเวรอยู่เป็นนิจ จะเพิ่มรายชื่อตามที่ผีบอกอีกสักห้าหกรายก็ไม่แปลก เพราะเชื่อว่าบุญเปรียบเสมือนเทียนจุดส่องสว่าง นายบุญปลูกอาศัยเปลวเทียน ไปจุดต่อไปอีกสักกี่เล่มได้สว่างบ้าง เทียนของเขาก็ไม่สึกหรอไม่ดับ หมายความว่าเขาสามารถอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ตายรายอื่นได้ ด้วยนอกเหนือจากเดิมๆที่เคยอุทิศให้ประจำอยู่แล้ว คืนนั้นเขาใช้ชีวิตต่อไปตามปกติ อาจจะขนลุกเกลียวบ้างเป็นระยะระยะตามภาษาคนเพิ่งเคยเจอผี แต่ขวัญและกำลังใจดีมากกว่าเก่าอีกเป็นกอง อย่างน้อยที่สุดเขาก็ไม่ต้องหวั่นเกรงโจรภัยหรือภัยอื่นๆ ที่มาจากมนุษย์ด้วยกัน การอาศัยอยู่ในซอยเปลี่ยวแถมมีผีสิง ถ้าได้ผีเป็นพรรคพวกย่อมประเสริฐกว่าได้อาวุธร้ายใดๆไว้ป้องกันตัว ที่ลืมไม่ได้และห้ามลืมเด็ดขาดคือ รีบจดรายชื่อผู้ตายห้าหกชื่อใส่กระดาษ แล้วพับเก็บใส่กระเป๋าสตางค์ดิบดีป้องกันการสูญหาย นับจากเย็นวันที่เจอผีหญิงแก่เป็นต้นมา นายบุญปลูกตักบาตรทำบุญทุกวัน เพิ่มจากที่เคยทำบ้างเว้นบ้างตามอัธยาศัย รวมทั้งกล้าที่จะรับลูกเมียมาอยู่ด้วย ลูกเมียพอใจกับบ้านไม้สองชั้นเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวามีรั้วรอบขอบชิดมาก เมียได้ใช้เวลาว่างทำแปลงผักสวนครัว ลูกสามคน มีที่วิ่งเล่นสนุกสนาน ไม่มีใครหวั่นกับความเป็นซอยเปลี่ยวแม้แต่คนเดียว อยู่อาศัยครบหนึ่งเดือน เจ้านายเรียกไปพบถามนายบุญปลูกตรงๆว่าอยู่สบายดีหรือ เพราะที่นั่นเคยให้ญาติๆกันเข้าไปอยู่หลายคณะ ไม่เคยมีใครอยู่ได้เกินหนึ่งอาทิตย์สักราย นายบุญปลูกเปิดเผยเรื่องที่ผีมาขอร้องให้เจ้านายทราบอย่างละเอียด เจ้านายเองถึงกับตกตะลึงในเรื่องที่ลูกน้องเล่าให้ฟัง ครั้นสั่งจากตกตะลึง จึงออกปากอนุญาตให้นายบุญปลูกอยู่ที่บ้านหลังนั้นไปตราบนานเท่านาน หรือตราบเท่าที่นายบุญปลูกจะมีปัญญาซื้อบ้านเป็นส่วนตัว นายบุญปลูกจึงอยู่เย็นเป็นสุขมาตราบเท่าทุกวันนี้